ทุกท่านพนมมือนะครับน้อมจิตแล้วนะครับ
เอาให้พวกเราตั้งนะโมพร้อมกันสามจบสิครับ
อ่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาว่าตาม อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ปังสุกูระ
บังสกุระ
จีวรานิ
จีวรานิ
สังคัสสะ
สังฆสะ
โอโนสยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
อัมหากัง
กังหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่ท่านพระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งผ้าไตรจีวร
ซึ่งผ้าไตรจีวร
กับทั้งบริวารเหล่านี้
กับทั้งบริวารเหล่านี้
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติมิตรของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติมิตรของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
ความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
อ่ะลุงพลเอาเลย
จับต่อกันเลยค่ะ
ขอขออนุญาตนะครับจะได้
จับต่อได้เลยนะคะ
ต่อลงต่อ แต่เอาด้วยครับ บลูทูธนะครับมาไม่ถึงก็บลูทูธเอา แน่นอนนะครับแต่นะ มามาเอาบุญเด้อครับเอาบุญเด้อ นะครับมาบุญเด้ออ่ะมาบุญเด้อมาบุญเด้อ อ่าเดี๋ยวท่านจะรับนะ
ต่อไปให้พากัน ตั้งอกตั้งใจรับพรเนื่องจากพวกเราได้ร่วมกัน ประกอบกิจกรรมในการเสวนาสังสรรค์กัน หลังจากเสวนาสังสรรค์กันเสร็จเรียบร้อยก็ นึกถึงพระสงฆ์องค์เจ้าก็ได้นำจตุปัจจัยไทยธรรม มีผ้าไตรจีวรตลอดถึงสิ่งของต่างๆเป็นบริวารมาร่วมถวายครูบาอาจารย์ เพื่อเป็นการบูชา และเป็นการเชิดชูอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาให้เจริญยิ่งขึ้นไป ในวันนี้ก็พวกเรามาพร้อมหน้าเพียงตากัน นับว่าเป็นบุญเป็นสิริเป็นมงคลอีกอย่างหนึ่งที่เรายัง อาศัยวัดวาศาสนาอาจารย์ยังพูดแซวจะว่าแซวก็ว่าได้ ลุงพลแกเป็นคนเข้าวัดหาครูบาอาจารย์ตั้งแต่เริ่มแรก ไปวัดไหนวัดไหนครูบาอาจารย์ก็ผูกแขนให้เป่าศีรษะให้มันก็เลยขลัง อ่าคนขลังทำอะไรก็ไม่เข้า <laughs> ยิงก็ไม่เข้า <laughs> เดี๋ยวอยากจะมาลองยิงเด้อ <laughs> พูดพูดในลักษณะแซวว่าว่ามันขลังทำอะไรไม่ได้ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ เป็นการทดสอบทดลองเรื่องการบุญการกุศลอีกอย่างหนึ่ง ว่าการที่เราทำบุญมากๆอุปสรรคมันเกิดขึ้นมากๆก็ตามมันสามารถที่จะทำอันตรายเราได้ไหม มันเป็นการพิสูจน์ว่า เราทำบุญมามากๆอุปสรรคต่างๆก็ไม่สามารถที่จะทำอันตรายเราได้ อันนี้เราแคล้วคลาด รอดพ้นได้ด้วยบุญด้วยกุศลถ้าหากว่า ทีมกลุ่มลุงพลนี่พากันกินเหล้าเมายาไปเที่ยวเตเฮฮาไม่สนสนใจไม่สนใจใน การทำบุญทำกุศลป่านนี้ปลิวไปแล้ว ไม่เหลือ ที่มันเหลือได้เพราะว่าความขลังของครูบาอาจารย์หลายองค์ หลายองค์มาเป่ากระหม่อมให้มาผูกแขนให้มันก็ขลังเข้าใจไหม ผู้ที่มีศีลมีธรรมท่านให้พรมันศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์กว่าคนไม่มีศีลไม่มีธรรม ที่ให้พร ครูบาอาจารย์ผู้ทรงศีลทรงธรรม ท่านให้พรคำเดียวเท่านั้นแหละมันมีความขลังความศักดิ์สิทธิ์มาก ฉะนั้นเราอย่าอย่าพากันมัวเมาประมาทนี่แหละเป็นการพิสูจน์ถึงการทำบุญทำกุศล อย่างที่เราทำผ่านมาตั้งแต่เริ่ม พากันทำ กองกฐินเก้าวัด แล้วก็วัดปีกย่อยอีก ตั้งแต่เริ่มคนรู้จักกันมาจากนั้นมาก็ มีจิตใจอยากจะทำ พื้นศาลาผู้หลวงก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแต่ก็ มารมันก็จะต้องมาแย่งเป็นธรรมดา ทุกอย่างเหมือนพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ก็ต้องมีมารมาทุกคนนั่นแหละ ถ้าหากว่าเรามีความมั่นคงในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็จะไม่มีการเอ็นเอียงหวั่นไหวไปกับปัญหาเหล่านั้นต้องมีความยึดมั่นอยู่ตลอดเวลาในหลักศีลหลักธรรม หลักคำสอนของพระพุทธศาสนาหลัก คำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงทำมาเป็นตัวอย่างมาเป็นทำให้พวกเราได้ดูได้เห็นเป็นประจักษ์ว่าพญามารมาจากทุกสารทิศก็ไม่สามารถที่จะ ทำลายพระองค์ได้ยิงธนูลูกศรมากลับกลายมาก็เป็นดอกไม้บูชาพระพุทธเจ้าอย่างนี้เป็นต้น ถ้าหากว่าพวกเรามีความยึดมั่นในหลักที่ เป็นหลักธรรมคือความจริง คำว่าความจริงในที่นี้ไม่มีการเอ็นเอียงหวั่นไหว ไม่มีความแปรเปลี่ยนจาก หลักความจริงไปได้ก็คือหลักสัจธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างที่พวกเราให้ความเคารพเลื่อมใสในวันนี้ก็พวกเราพร้อมใจกันมาแล้วหลังจากที่ได้เสวนาสังสรรค์กันผ่านมาด้วย ความเรียบร้อยว่าอย่างนั้นถึงจะมีอุปสรรคนิดหน่อยก็ถือว่าเป็นธรรมดา ทำอะไรไม่มีอุปสรรคทำอะไรไม่มีปัญหาเนี่ยหาหายาก ทำงานอะไรทำงานใหญ่ก็ต้องเจอปัญหาใหญ่ ทำงานน้อยก็มีปัญหาเหมือนกันแต่ก็ปัญหาน้อย ฉะนั้นการที่พวกเราได้ประสบพบพานอะไรต่างๆจิปาถะเราก็มีความเชื่อมั่น ในบุญในกุศล ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะฉะนั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุการกับพลังศรัทธาญาติโยมพลังของกลุ่มยูทูบเบอร์ทั้งหลายทั้งปวง ทุกท่านทุกคนก็ขอให้ มีผู้คนติดตามให้มี เอฟ ซี เยอะๆทุกช่องก็แล้วกันให้มีความมั่นคงในการเสนอข่าว ข่าวทางช่องยูทูบเบอร์ของเรามันตรงไปตรงมาไม่มีใครจะไป ไม่มีใครที่จะเปลี่ยนแปลงได้เพราะว่ามันฉายตรงว่าอย่างนั้นฉะนั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุการกับที่พวกเราได้มาในสถานที่นี้ รวมด้วยท่านนายท่านทนายสมเกียรติ ท่านได้เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ในการจัดงานเสวนาสังสรรค์กันในครั้งนี้เรียกว่าเป็นการให้กำลังใจ และอีกอย่างก็เป็นการรวบรวมพลังของกลุ่มยูทูบเบอร์ตลอดถึงมีอะไรก็แนะนำ ให้ อยู่ในกับร่องกับรอยกับกฎหมายบ้านเมืองของเรามันขมวดกันไปได้มันถึงจะเจริญแล้วก็เสนอข่าวอย่างตรงไปตรงมาจะผิดก็ให้รู้ว่าผิด จะถูกก็ให้รู้ว่าถูก เราอย่าเอาผิดเป็นถูกเอาถูกเป็นผิดนั้นมันก็ผิดจากความเป็นจริงฉะนั้นเราจะต้องเสนอข่าวให้ตรงต้องตามความเป็นจริงเราเป็นลูกผู้เป็นลูกผู้ชาย เหมือนนักกีฬา แพ้ก็ยอมรับว่าเราแพ้ชนะเราก็ยอมรับว่าเราชนะ เรียกว่ายอมรับทั้งผิดทั้งถูก ฉะนั้นในวันนี้ก็ขออาตมาพระครูโสพลขันติพลากรหรืออาจารย์แจ๋วแห่งวัดธรรมพระผาป่อง ก็ขออนุโมทนาสาธุการ กับพวกเราทุกท่านทุกคนให้มีความสุขความเจริญ เกือบมาไม่ทันอาจารย์กำลังจะโกนศีรษะเกือบได้เกือบโกนได้ครึ่งหนึ่งพวกเรามา <laughs> กำลังจะโกนศีรษะอยู่นะวันนี้เพราะว่าเป็นวันโกนพอโกนศีรษะเสร็จเรียบร้อยก็จะไปงาน วัดป่านาคนิมิตกำลังแพ็คของเตรียมของก็ขออนุโมทนากับท่าน เฮียปูนะเจ้าของเจ้าของห้างคิงพาวเวอร์ ส่งขนมมาที่จะไปบริจาคในไปแจกคนในงาน วัดป่านาคนิมิตในวันพรุ่งนี้กำลังแพ็คอยู่ ส่งมาเมื่อวานนี้ก็หนึ่งคันรถก็จะไปบริจาคให้ ทั้งถวายพระทั้งแจกโยมด้วยแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ได้แจกพวกเราไปทุกคนทางกลุ่มลูกบ้านลุงพลก็แจกไปรอบหนึ่งแล้วก็ทางกลุ่มยูทูบเบอร์ด้วย ก็วันนี้ก็ขออำนวยอวยพรพวกเราจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ปรารถนาเงินให้ได้เงินไหลนองปรารถนาทองให้ได้ทองไหลมา อ่าปรารถนาเงินไหลนองทองไหลหลั่งดังวาลีอย่ามีบกเป็นหาดอย่ามีขาดเป็นวังขอให้เงินเต็มทงเต็มถังล้นถงล้นถัง ทั้งมาเทมาไหลมาเทมานะชาลิติชาลิตินะทิตินาชาตินะชาลิ พุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิประสิทธิพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆัง พุทธังสำเร็จธัมมังสำเร็จสังฆังสำเร็จสำเร็จด้วยกันทุกท่านทุกคนโดยเร็วพลันเด้อในสิ่งอันพึงปรารถนา ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถา มณีโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสะนิจัง วุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขังภาลัง อ่า อันอันนี้เป็นตัวคนไหนเป็นตัวแทน อ่า อะไรนะชื่อยี่ห้อ